สวัสดีครับ ถอดประกอบคาบู PZ นะครับตระกูล PZ มันจะมี PZ แล้วก็ตามด้วยเลขข้างหลังหลายๆแบบนะครับ ถอดทุกสิ่งทุกอย่างออกมาให้หมดเลยนะครับ มาเริ่มประกอบครับ ใส่นมหนูตัวเมนเจ็ตนะครับ นมหนูตัวใหญ่ก่อน ปึ๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็นมหนู ตัวเล็ก Pilot Jet นะครับตัวนี้ จากนั้นใส่เข็มปรับ น้ำมัน Pilot Jet นะครับ มีสปริงแล้วก็มียางอยู่ตรงปลายด้วยนะครับ เข้ารูนี้ แล้วก็ใส่ทุ่นระเบิดเข้าไปนะครับ เข็มน้ำมันนี่ คล้องเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็หย่อนลงไปในรูครับ ปั๊บ ใส่สลักล็อกครับ จากนั้นก็ปิดฝาได้เลยครับ ตัวนี้น็อตลูกเร่งครับ มีสปริงตัวหนึ่ง หมุนเข้าด้านข้าง น็อตใต้อ่างครับ เข็มลูกเร่งครับ มันจะมีล็อกอยู่5ล็อกนะครับ นับจากข้างล่างเนี่ย1 2 3 4 5นะครับ ข้างล่างเนี่ยล็อกที่1จะจ่ายน้ำมันเยอะที่สุดนะครับ ถ้าเราขยับกิ๊บตัวเนี้ยขึ้นมาล็อกที่5นะครับ จะจ่ายน้ำมันน้อยที่สุด เราก็ใส่เข้าไปในรูปึ๊บ แล้วก็ใส่ตัวล็อกครับ ดันตัวล็อกเข้าไปให้ลงร่อง นี่นะครับ ตัวล็อกมันจะช่องตรงเนี้ย สายคันเร่งต้องเข้าได้นะครับ มันจะไม่ไปขวางทางนะ ต้องโล่งๆแบบนี้นะครับ เรียบร้อย ฝั่งที่ อยู่กับน็อตลูกเร่งนะครับ มันจะเป็นฝั่งที่เฉียงๆเล็กๆอย่างนี้ กับฝั่งที่เป็นร่องบากยาวๆนะครับ ร่องบากยาวๆจะอยู่ฝั่งที่เป็น มันจะมีเนี่ยมันจะมีเดือยมีล็อกของมันอยู่ แต่ฝั่งสั้นๆเฉียงๆเนี่ยจะอยู่ฝั่งน็อตลูกเร่ง อย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปฟึบ มันจะเข้าล็อกเลย ปุ๊บลงสุดแบบนี้ถือว่าประกอบถูกนะครับ ใส่สปริงเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดฝา เรียบร้อยนะครับ